ครับวันนี้มาเปลี่ยนยางจักรยานครับจากยางเดิมเป็นยางตัน
ครับวันนี้เรามาเปลี่ยนยางกันนะครับ เป็นยางตันครับ ขอบ20ยางจักรยานนะครับ ขนาด20 คูณ 1.75 นะครับ เส้นนี้ครับ สั่งมาจาก Shopee นะครับ เส้นหนึ่งประมาณ 360 บาทนะครับ นี่ครับ พอดีลูกสาวว่ายางรั่วบ่อยนี่ครับ พอได้มาก็ จับใส่เลยครับ งัดเข้าเลยครับ งัดนี่จะงัดยากหน่อยนึงนะครับเนี่ย งัดไปเรื่อยๆครับ มันจะออกแรงเยอะนิดนึง แต่ก็งัดไปเรื่อยๆครับ
ไปเลย
งัดไปอีกครับ นี่ครับ มันจะ ใส่ยากกว่ายางจักรยานธรรมดาหลายเท่าเลยนะครับ มันจะใส่ยากพอๆกับยางรถยนต์เลยนะครับนี่ เพราะว่ามันแน่นมันฟิตพอดีเลยครับ เวลามันเข้าในร่องแล้วมันก็จะแน่นเป๊ะเลย เราไม่ต้องไปเจาะรูไม่ต้องทำอะไรนะครับ เป็นยางตันครับ ครับนี่ก็งัดเข้าแล้วครับเนี่ย นี่แรงมากจน ดิ้นเลยนะครับ ดิ้น มันดิ้นแรงเลยนะครับ นี่ครับ นี่ต้องพยายามงัดครับงัด นี่ครับ งัดแล้วงัดอีกครับเนี่ย แต่ก็พยายามนะครับ มันจะใช้แรงมาก ครับ งัดยากจริงๆครับ ไปดูคลิปนี้ลองไปใส่ดูนะครับ จะรู้สึกว่ามันใส่ยากจริงๆ นี่ครับ แต่ก็พยายามนะครับ ความพยายามที่จะเอาเข้าให้ได้นะครับ นี่ ครับยางมันก็จะ ตึงเลยนะครับ เนี่ยเพราะว่าเวลามันเข้าไปในร่องแล้วมันก็จะแน่นเปี้ยเลยยากนี่ครับ นี่ลอง สองอันซ้อนกันดู นี่ครับ แรงมากๆเลยนะครับ เนี่ย นี่งัด ต้องใช้ ความนั่นนะครับสำเร็จแล้วครับนี่ครับ นี่ครับสำเร็จแล้วครับเดี๋ยวนี้สำเร็จแล้วก็มาประกอบเลยครับ ลูกสาวชอบใจมากนะครับเนี่ยไม่ต้องเติมลมเลย ยางเก่ารั่วบ่อยมากครับ นี่ครับ เสร็จแล้วครับ
ปิดเลย
ขอบคุณนะครับ